ตรงเนี้ยคือโรงเรียนของอารีนาลันระหว่างทางเนี่ยจะมีป้ายเขียนว่าเมงแล้วเป็นแบบเบอร์เกอร์มึง
หิว เท่านี้ก่อนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เท่านี้ก่อนก็ ทุกอย่าง
ค่ะ อ่านชื่อว่าน่าเกลียด
แม่ต้องกัดให้ได้ภายในคำเดียว ภาพด้านข้างน่ากลัวมากนะคะคุณผู้ชมจะเห็นด้านหน้าอย่างเดียว อือหือมาก สังเกตที่คิ้วของแม่นะคะอันนี้คือความอร่อยจริงๆตรงนี้
ขอกินเลยว่ะไม่รอละ
รู้สึกปากเลอะมากเลยอ่ะ ตาย
จานมึงเลอะมากๆแบบมากๆสุดปัง